ครับผมอ่าแลนบึมบึมมาเลยนะครับเนาะเออเอาผู้โชคดีครับพี่อ่าแตกสามตัวบนสองตัวล่างเอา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 ครับ เออ
ขี่รถมาล่ะ
เออ
ออกจากบ้านมางูและตันหนาสองตัว
โอ้โห
ต้องเรียกหนาคักๆเรียกว่าในใจ
เออ
เรียกหนาเลยไปซื้อสองสองหกสองเก้า
โอ้
กับกับมันก็เอ่อ
กลับหัวขึ้นหัวลงอ่ะ
แม่น
อืมอืมโอ้โทษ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 
นั่นล่ะ เอาตารางอย่างเดียวดิ
อืม
จ้ะ
อืม
สามสิบตัว
โอ้
ไม่ได้เอาวนเด้
เออ
เอาตารางบัดนี้ไปซื้อหาหาเก้าเลขเลขไอ้
อืม อืม
ไอ้ดังมาจากทั้งบนเนาะ
โอ้โอ้เลขกระแส
เออหาเก้าเก้าหาน่ะ
เออ เลขกระแส
อันนั้นก็เอาเอาเอาตะบนบัดนี้สามสิบตัวคือกัน
เออ เออ
บ่เอาลาง
เออ โอ้เออสามตัวได้บันได้บ่
นั่นละ สามตัวบ่ได้จับบ่ถือมันเอาหกใส่เลย
เอ้า
หกสองสี่
อันของแม่เหมือนนี่บ่ได้แต่สี่สามสองเนี่ย
อืม
เพราะหมอสี่สามสอง
สี่สามสองนี่พอเนี่ย
เออนี่ว่าเราว่าอย่างนี้เราว่าคอยบอกว่านี่ไว้ถือกูดีของท่านว่า
เออ
เออ
สามตัวนี่แห่งว่าได้แต่สองตัวตัวนี้สามตัวบ่ได้ตัวนี้
อืม
โอ
นั่น้ล่ะ
เอาเข้าสามตัวบนนะสามตัวโต๊ดนะครับด้วยพี่ผมสองตัวล่างคือสองหกหกสองอ่านะครับเนาะของแม่เหมือตัดไปให้เพิ่นเบิดทุกตัว
เออ
เออโอ้ได้ได้แขนได้แขนแน่แห่งว่าเบิด
เบิดดี
เบิดเลยเบิดนี่เลย
เบิดหนีเลยวันนี้
เบิดนี่แล้ว
เบิดหนีแล้ว โอ้เป็นไทยแล้ววันนี้
ใช่แล้วมันใส่ออกไปหา
เออ
พ่อกับพระอาจารย์โอ้มันอยู่นี่แหละพระอาจารย์อยู่สายโลกผมนี่เลยว่าสิ
เออ เออเออฝันคักมันบ่พอ
บ่ฝันเด้
โอ้
แค่งูและตัดหน้าสองตัวมื้อนั่นล่ะมือพอ้ไหวมาล่ะ
โอ เออเออเพราะว่าสวนกันอยู่หั่นน่ะ
แม่น
อืม
บางเลยเฮี้ยนเขาไปหันน้อยอะไรงูตัดเรียนตัดหน้า
เออเออเออ บัดพอไว้ไปบ่เห็นงูไหมอันพอกดมาเห็นงู
ตอนตอนตอนออกมางูเรียนตัด
เออ
ตัวหนึงเรียนไปที่ตัวหนึงเรียนกลับมาที่นะ
โอ้แล่นสวนกันเลย
ส่วนกัน
อ่ะมันห่างกันอยู่
โอ
ห่างกันอ้ยู่
อืม
นั่นล่ะ
ก็เลยอยู่เลยสองหกสองเก้าวะดิ
คิดว่ามันมันเคยเป็นออกมาที่แรกมันก็
อืม
มันออกหยัง
อืมทะเบียนมันน่ะ
ก้อนงวดงวดก้อนนะออก
โอ้โอ้งวดก้อนนี่ออกเอ่อ
มันออก
สองสองหกสองสิคือหยัง
เออเอียงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นั่นคือหยัง
เก้า
อืม
เก้าสอง
เอองวดก้อนนี่
มันออกเก้าสองมันเหรอ
เอ่องวดก่อนนี้ออกเก้าหนึ่ง
แม่น
เก้าหนึ่งเออเก้าหนึ่ง
ข้างบนออกสองสี่หก
เออแม่นเด้อนะสองสี่หกกันละ
เออ
อืม
อืม
ก็ซื้อก็รถไอ้
เฮ้ย
งูเรียงขาม
สองตัวเก่า
ตันหนาตัวหนึ่ง
มันย่างสองสี่ตัวเก่าตัวสันเอาแต่หกมา
อืม เออ
เลขป้ายทะเบียนเนี่ย
บังซะนี่
เออ
พ่อน่ะเด็กทะเบียนป้าละขอ
เออ เออ
อืมนั่นละ
คอยบอกว่าผู้ใดอยากได้เงินซื้อเด้อสองสี่กับสามสี่ข่อยวาจั่งสี่
อืม เออ
อืม
โอ
แม่นอยู่
เห็นว่าข่อย้บอกพอไหวแต่ที่แรกพอ
เออเออ
แต่แต่
ไหวมา
เออแมน
ว่าเลข
เห็นบ่
อืมอืม
เลขเลขตัวนี้
เออ เออ
ปู่เพิ่นว่าสิยังอยู่อีกหลายงวดอยู่ดิ
โอ้เลขสองสี่เนี่ย
ว่าเลขเลขนี่นี่ในในท้ายรถนี่
เด็กเด็กเด็กอยู่ในท้ายรถนี่
โอ้อัน
ยังแต่สามสี่ละบัดนี้
เออเหลือแต่สามสี่สี่สามนะบัดนี้
อ่ากับหกหก
สามสี่กับหกสามหก
อืม
กับหกสามหก
หกหก
เออ
อืมหกสามสามหก
หกหก
สามตัวก็บ่ได้ซื้อบ่แม่
ซื้ออยู่แต่ว่าเอานั่นใส่แต่ว่านี่บ่ได้ซื้อนี่
เอา
อยู่ในหันอยู่ในหันถือบ่
สี่หก เอาสี่หกสองกันบ่
อ่าเห็นบ่เห็นบ่น่ะถือนี่น่ะนี่น่ะคอยบอกเพิ่นน่ะ
อันนี้อันนี้บ่ได้ซื้อเอาแต่หก
เออ
หกกับหกสี่หกกับหกสองสี่
เอายกให้
ซื้อน่ะ
FC เบิ่งแน่นี่หลักฐานยืนยัน
เอานี่เอาบอกคักบ่บัดนี้เออสามโตบนเอา
สามตัวบน เออสามตัวบนสองตัวล่างครับพี่ซีครับผมอืมหลักฐาน
สี่สามสอง
เอ
ยืนยันเด้อครับเด้อ
้ยโอ้ยคนชิงลูกเลยอีพอเอ้ย
เออ
เออเออ
โอ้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 ย
สี่สามสอง
อ่า
บ่ถึงแต่เสาหัวอันบ่แม่
จ้า อ้าว
สองหกนี่ก็บ่ถึงแต่เสาหัว
แมน
เออ
อ่า
ถึงวัดบ้าน
ถึงเบิดบ้าน
ถึงบ้านบ้าน
อุ้ยจะแม่น
บอกเบิด
คอยบอกเข้าเจ้าเหมิดที่พ่อคอยห้อง
บอกวัดบ้าน
นี่
บอกเข้าเจ้าว่าผู้ใดอยากถือเลขซื้อรถเด้ออันที่สองสองสี่
ไม่
โอ
คอยวางที่
สุเที
้
เลขรถนี่ละ
ยนี่เลขสองตัวก็สิซื้ออย่างละร้อยเลย
เออ
โอ
จับ้ใส่กันเอาเด้อนี่
เออ
ว่าเงือของบ่มีเงินอยู่ในกระเป๋าว่านี่ก็สิบ่กล้าซื้อนะ
หก อันหก หกหกสี่
เออ
ข่อยวาสองหกหกสี่
เออ
สี่สามข่อยวางสี่ซื้อเอาเลขออกอยู่ในนี่ล่ะข่อยวางสี่
เออ โอ้
ขนาดมือเศร้าข่อยเขียนบอกคนว่าเลขมาสี่เด้อ
เออ
ซื้อเอาเด้อข่อยก็ไล่ไปแต่สี่หนึ่งเห็นบ่สี่หนึ่งสี่สอง
เออ เออ
สี่สามสี่สี่ข่อยว่าสี่สี่กับเป็นสี่สองเด้อข่อยวางสี่นะ
เออ เออ
แต่ว่า
แห่งว่าได้เบิดบ้าน คนอยู่ในเนี่ย
คันแม่ข้าเจ้าซื้อแล้วว่ากะที่ได้คุ้มคุ้มนั่นข่อยเบาเพียงเพียงคือข่อยเบากับเจ้านี่ล่ะ
เออเออ เออ เออแห่งว่าบ่ถึงแต่เสาหัวคือว่าเนาะ
แต่ว่ายินรอกันเออเขาก็
อืมบ่ถึงแต่ผู้บ่
เขา
ถืออยู่
ซื้อนะครับ FC ครับผม
ก็ถืออยู่เขาได้ยินข่อยเว้าหมดเช้านี่ผู้ใดอยากได้ซื้อเอาเด้อเลขมาซี
อืม โอ้ เออ
ซื้อรักซีเลยไล่มาจะสีซี
เออ ครับ
อืม
อ้าวนี่หลักฐานยืนยันของแม่เหมือเลยครับด้วย
จ้า
FC ครับเห็นชัดเจนบ่ครับอ่าเข้าตรงๆนะครับ FC ครับสองหกล่างนะครับเนาะล่างเขียนไว้สองตัวซ้ำอ่าครับ FC ครับสี่สามสองเป็นตัวโต๊ดครับ FC ผมอืม
จ้า
ว้าว มีไผที่บอกถือทั้งบนทั้งล่างสี่ปานนี่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าเอ้ย
เออเออ
โดนโดนจังเท่าพ่อเทียหนึง
เออ งวดนั้นกัสี่สี่ห้า
จ้า เออซี่ซี่หาแม่หวดนั่นแม่
อ่า งวดที่แล้วนี่ก็สี่หกสองบอกคือตัวไหนก่อนอันเอียงล่ะ มันออกตัวไหนก่อน
มันหกหกศูนย์บ่มันออก
สองสี่หก
สองสี่หก
เออกับตัวตัวอีก
เออ ตัวโต๊ด
เออเอาสองตัวนี่สามตัวนี่สองงวดแล้วนะครับด้วย FC ครับผมนะสำหรับทั้ง
อันเลขล่างมันออกตัวไหนหกศูนย์เห็นบ่
เลขล่างเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเออ
อ่างวดก้อนนี่
เออเก้าหนึ่งอ่ะนะฝันว่าเขาอัน
เออ
ขี่สร้างมาตัวเดียว
เออ
ผู้ใต้เป็นผู้ขี่
เออ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออก็บอกก็เจ้าอยู่
เอองวดนี้ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอีก
แมนแต่ว่าข่อยบ่ซื้อให้พ่อใหญ่ซื้อให้ผู้อื่นซื้อบอกโศกผู้อื่น
อ้าว ครับผม เออ เอาเห็นชัดๆแล้วเนาะครับ FC ครับผม
เนี่ยกับภาษาอะไรจะซื้อ
อืม
ไปจำศีลน้ำเพิ่น
เออ อืม
ได้ว่าบ่ซื้อ
นะขอบคุณแม่ไรเอาบาทนี้มีฝันต่องวดบ่
จ้า
ยังว่าจะสวัสดีอยู่
แต่ว่าฝันมันมันเป็นชื่อว่าไรได้พอเมื่อคืนนี่อืม
โอ้โอ้ฝันเมื่อคืนนี่โอ้ฝันเมื่อคืนนี่มันมันมันพ่อนออกเนาะเพิ่ง
จ้า เพราะว่า เพราะว่าหลาน
เออมันเพิ่
ออกมื้อนี้
ไส้
นออก
อืม
หลานไส้
เออ
หลานไส้ในขี่รถเขาในเมียง
เออ
ตำรวจเลยจับ
เออ
จับรถนั่นน่ะ
เออ
อืมมานี่เลยไปไทยมือเศร้านี่ หัวตะกลับมานี่เขาเอาน้ำสองพัน
เออ โอ้อันนี้อีหลีติ
อีนี่ล่ะ
อีหลี
โอ้เรื่องจริง
เอ้ยจริงๆเออเขาจับตั้งมือวันอาทิตย์เนี่ยมือแรงพอพากันไปเส้นทัน
เออ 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 โอ้เพิ่งเอารถออกมาเมื่อเช้านี้
เออ เอารถออกมานี่แล้วเที่ยงนี่
โอ้เลขก็ออกพอดีเนาะ
จ้า
อืม
อันแต่เลขไทายมันนั่น CM เจ็ด
เอ้าคือว่า CM เก็ตไหม
อัน C เจ็ดสี่
โอ้
เออ
เลขครับ
จ้าเป็นเลขหาบแต่ว่า
นี่ครับ
อ้าว
ข่อยก็บ่ได้ซื้อดอกข่อยก็บ่
เฮ้
เขียนด้วยนะ
เออ
เอาไป
ละละเลขรถตำรวจจับนั่น
เอาไปอัน
เอาเอาไปมือแรกได้บ่
เอาไปได้
เออมือแรกนี่นะครับ FC ครับผมอืม
อ่า
เออ
เลขขั้นรถ
เออแต่
ตำรวจจับนี่
อ่าแต่ว่า FC ที่สิล่อเลขของแม่เสมอกับพ่อคนนี่นะครับเนาะ
อืมให้ ให้ฝันก่อน
กดล่อไว้ ให้ฝันก่อนครับบ่ทันได้ขามขึ้น
ให้ฝันก่อนเด้อ เออ เพราะว่าอันวันศุกร์ก็สิเป็นวันพระให้ไป
เออ
อันนั้นอีกก่อน
เออ โอ้ให้ไปวัดก่อน
จะสิไปจำวัดอีกก่อนห้ามมันนิ่ง
อืม ครับผมอืม
แต่ว่า
อันนี้แห่งว่า
มันจะเป็นงวดที่สามติดว่าซั่นเด้
เอ่อมาแสดงความดีอกดีใจกับคุณแม่เสมอพ่อคนนะครับว่าเลขคนแตกสามตัวบนสองตัวล่าง
เออ
ครับพี่ผมผู้ใดที่ล่อแม่เสมอพ่อคนนะครับเลิกกดรอครับพี่ผม ฝันเมื่อไหร่จะปล่อยทันที
จ้า
บ่มีกักมันบ่แม่
จ้าบ่มีกากบอกให้
เออ บ่เออ
FC ถือทุกคนเลย
บอกให้แจ้งแจ้งปังไปเบิดทุกคนเลย
บอกให้แจ้งเลยอันอันบ่ซื้อดอกแต่ว่าอยากให้เพิ่นมีโชคมีนั่นใส่เขาพรรษา
โอ้ เจ้าของสิกินทีละหน่อยบ่แม่บัดนี้
จ้า ถือหน่อยๆก็เอาขอแต่ว่าให้พี่น้องปองไปเพิ่นถือ
อืม ครับผม
จ้า
อ่ากดรอไว้เด้อครับเด้อ FC ครับผม
ว่าซั่นคือยังปีแล้วมาแล้ว
อืม
เขาพรรษาตุ่มเอา
งวดนี้บ่ต่ำกว่าสองแสนหรือสามแสนถือไว้ไป
โอ้เขาพรรษาเนี่ย
เออเขาพรรษา
โอ้
ปีปีแล้วมาซื้องวดละบ่เงินเสียแสนกว่าบาทสองคนนี่
โอ้
ถือก
ครับผมอืม
อืม
ถือก
อืม
ว่าซั่นสิปิดหนี้เขาหลายเป็นนั่นสิ
อืม
ถือกถือก
อืม
เก้าหมื่นถือกแปดหมื่น
อืม
ตั้งเทียก็ได้ขึ้นสี่หมื่น
แสน
โอ
แสนก้ว่าสอง
โอ้ได้กำไรเท่าละสามสี่หมื่น
เออใช่นี่เขาเราได้นั่น
สองแสนอืม
ครับผมอืม
เหลือเป็นของ
เออ
อืม
เจ้าของตั้งเทียก็เหลือสองหมื่น
เออ เอาก็แสดงว่า
ตั้งเทียก็บ่มันบ่ถือได้แล้วมันติดเขา
แล้วปีนี้ก็เพิ่นรับ
เออ